ฮัลโหล วันนี้นะคะเราจะมาสอนลบ background ด้วยแอป Procr eate กันนะคะ ก็คือแอปนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะเราก็จะต้องเตรียม iPad และเปิดแอป และเลือกรูปภาพที่เราต้องการไว้ก่อน วันนี้ก็จะมาสอน 2 วิธีด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 ลบ background ที่เป็นสีพื้นค่ะ และอีก 1 วิธีก็คือ เลือกพื้นหลังที่เราต้องการจะลบค่ะ ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ เรากดที่ layer ค่ะ และปิดพื้นหลังเพื่อจะได้ดูว่ารูปของเราเนี่ยเป็นโปร่งแสงหรือยังนะคะ จากนั้นมาที่เครื่องมือตัวนี้ค่ะ จากนั้นเลือกอัตโนมัตินะคะ และกดพื้นหลังที่เราต้องการค่ะ เลื่อนซ้ายขวานะคะ ดูว่าพื้นหลังเนี่ยกินรูปภาพของเราไปเท่าไหร่แล้ว ก็จะประมาณนี้นะคะ จากนั้นค่ะใช้ 3 นิ้วเลื่อนลงที่หน้าจอนะคะ ก็จะมีเครื่องมือแบบนี้ขึ้นมา จากนั้นเลือกตัดค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้รูปที่เป็นโปร่งแสงแล้วนะคะ ทีนี้เราก็สามารถนำไปใส่กับพื้นหลังอื่นได้เลยค่ะ วิธีที่2นะคะ ก็จะเป็นการที่เราจะลบ background ที่พื้นหลังไม่สม่ำเสมอค่ะ หรือแบบมี detail มากอย่างรูปนี้นะคะ เราก็กดที่ layer ก่อนนะคะ แล้วก็ปิด background color ก่อนค่ะ จากนั้นมาที่เครื่องมือ Mask ค่ะ จากนั้นเรากดที่อิสระ และเราก็จะไปตรงจุดที่เราไม่ต้องการค่ะ แล้วก็ลากนะคะ นี่ค่ะ เราลากไป แล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นนะคะ ในเส้นปะเมื่อกี้นะคะ ก็หมายถึงพื้นที่ที่เราไม่ต้องการค่ะ จากนั้นเราใช้ 3 นิ้ว กดที่หน้าจอแล้วเลื่อนลงค่ะ แล้วตัดค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้ รูปที่เราต้องการจะเอา background ออกแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้รูปที่เราต้องการลบ background ออกง่ายๆนะคะ ด้วยแอป Procr eate ค่ะ สามารถทำตามกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย